สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบกับช่องฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้า มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่25จ้าพี่น้องเบิ่งฝนตกแห้งหลายสองมื้อจ้า คือ วันที่23ยังเมื่อคืนแล้วก็เช้าฮอดเที่ยงของวันที่24พี่น้องเบิ่งเลยจ้านี่มีแต่น้องอุ้ยสิตกกาดำน้ำมาอีกแล้วรอบจ้าน้ำมาหลายคักแท้ เบิ่งควายไปหากินหญ้าเด้อพี่น้องตอนเช้าๆจ้า อากาศที่สดชื่นและบริสุทธิ์อีหลีจ้ามื้อนี้ โอ้แต่ละโตมีความสุขหลายจ้า เบิ่งออมสินก็ไปเล่นคันแท้นะทุนอยู่พุ่น ถุงเงินกับ วันดีก็รู้สึกว่าสิขี่คานย่างได้บาทนี้ ไปแล้วจ้าไปแล้วหากินหญ้าจ้า จ้ามื้อนี้ก็ จะเป็นภาพบรรยากาศรวมๆในหมู่บ้านของน้องอุ้ยเนาะจ้า ก่อนอื่นก็สิพาไปเบิ่งการเกี่ยวข้าวจ้าอันนี้ก็ข้าวเจ้า เฮ็ดไว้ไร่หนึ่งจ้าพี่น้องก็พากันเกี่ยวจ้าก็สิมีพวก น้าพวกป้าพวกยายจ้ามีลูกหลานจ้ามาซอยจ้าก็สิตัดภาพไว้แหน่จักหน่อยหนึ่งจ้า จ้านี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศในการถอนข้าวเนาะจ้าถอนข้าวก็สิบ่เป็นภาพวิดีโอก็สิเป็นภาพ ไอ้ถ่ายให้เบิ่งแบบนี้นิดหน่อยเนาะจ้าพี่น้อง ไปกินย่างปลานำกันต่อจ้านี่ก็คือปลานิลจ้าหลานก็ว่านอยู่ในสระที่น้องอุ้ยเลี้ยงไว้นี่แหละจ้าพี่น้อง อันก็สิมีหลายคนแหน่จักหน่อยมื้อนี้ก็ วัยรุ่นแล้วก็น้าๆทั้งหลายพวกอ้ายพวกพี่เพิ่นก็ไปถอนข้าวซอยจ้ะก็เลยได้มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่เพิ่นกินเนาะจ้ะก็สิมีย่างปลาตำบักหุ่งลาบเนื้อเนาะจ้ะ อาหารอีสานบ้านเฮานั่นก็สิบ่หม่มลาบเนื้อเนาะลาบเนื้อมีย่างปลามีดอกผักกะเดามีส้มตำจ้ะพี่น้องทุกคนก็กินอย่างแบบมีความสุขจ้าอร็ดอร่อยกันอย่างยิ่งจ้ะพี่น้องเสียงน้องอุ้ยก็สิบ่ทันได้คืนมาแหน่ก็ยังสิมีความเสียงแหบแหมอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ย มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้า มากินข้าวฮ่วมพากันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ไอ้อ้วนควายดอนเฮาก็กิน โอ้ย อย่างมีความสุขจ้า แซ่บหลาย
แม่นๆ วะ
เป็นบรรยากาศหลังจากสีข้าวแล้วจ้าพี่น้อง อุ้ยก็มาปล่อยควายไปเลี้ยงแล้วจ้า พลอยมณี คำล่า วันดี ออมสิน อุ้มบุญ ถุงเงิน ลบ ไปนอนน้ำก่อนดูนะ ไป ไปนอนน้ำ นอนน้ำ ไป ไปนอนน้ำเร็ว ปิดฉากมื้อนี้เหรอจ้าพี่น้อง ตอนสีบ่ได้ให้เบิ่งจ้า เพราะว่าอุ้ยขายาก ล้างถ้วยเมี้ยนพาข้าวพาปลาอยู่ เพิ่นก็สีแล้วเพิ่นก็แก่ไปไว้บ้านให้แล้วจ้า เหลือแต่กองเฟียงจ้า เพิ่นไปนี่จ้า อุ้ยก็เลยได้มาปล่อยควายเลี้ยงเองจ้าบาดนี้ <coughs> ไป ไปนอนน้ำเร็ว นอนน้ำ นอนน้ำ ตัวย่างลงนี่ตัวผู้จ้า ชื่อว่า เจ้าถุงเงินจ้า ตัวแม่ตัวนี้ก็คืออุ้มบุญนะจ้า ถุงทอง พลอยมณีจ้า วันดีอยู่มุมพูน มุดน้ำขึ้นมานั่นคือออมสิน ลอยน้ำไปพูนคือคำหล้าจ้า อันนี้อุ้มบุญจ้า โอ้ ลอยน้ำแหม แบบสบายใจเลยเด้เพิ่นน่ะ เย็นจ้า เพิ่นขึ้นเอง บ่รู้ว่าเพิ่นสิไปกินหญ้ามุมใดดอกมื้อนี้ สนุกร้อยเนาะ โอ้ย เบิ่ง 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 เบิ่งตัวน้อยๆ เบิ่งวันดี มุดน้ำดูพี่น้อง วันดีมุดน้ำอีกดูเร็ว จ้าเอ มุดน้ำ มุดน้ำ เอา ลอยให้เต็มที่ เล่นคักๆ นอนวนลอยไปลอยมาอยู่บ่เนี่ย โอ้ย พุ่นอ้อมไปฝั่งพุ่นอีกแล้วพุ่น จักสิลอยไปไสเด้ สรุปแล้วบ่กินหญ้าแม่นบ่มื้อนี้ ขึ้นแล้วจ้ะ ออมสินพาขึ้น พุ่น นี่ ก็จะไปกินหญ้า จ้า นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆ ในการปล่อยควายมาเลี้ยงเนาะจ้า ตอนบ่าย 3 จ้าพี่น้อง น้องอุ้ยฮักเด้ออีสานชาแนลก็ต้องลาไปก่อนจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟังให้กำลังแรงใจกับช่องน้อยๆ ของช่องฮักเด้ออีสานชาแนลจ้า มื้อนี้น้องอุ้ยก็สิได้ลาไปก่อนจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องน้อยๆ อีกช่องหนึ่งเด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นผ่านของเพจเฟซบุ๊กฮักเด้ออีสานชาแนล หรือช่องยูทูบฮักเด้ออีสานชาแนลจ้า อุ้ยก็ขอบคุณหลายๆ จากใจจริงจ้า มื้อนี้ก็ต้องไปล่ามควายก่อน